สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบันทึกหน้าจอนะครับด้วยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สำหรับโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับเป็นโปรแกรมนี้เลยนะครับ oCam นี่นะครับวิธีการก็คือเข้าเว็บตัวนี้นะครับ หรือ search Google ก็ได้นะครับว่า oCam นะครับก็จะลิงก์มาที่เว็บนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับนี่มันจะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือเป็น .zip ไฟล์กับ .exe นะครับผมโหลดเป็น zip ไฟล์มานะครับ เดี๋ยวมาลองแตกไฟล์กันดูเลย oCam แตกไฟล์ yes to all นี่ครับลองติดตั้งเลย โอเค นี่นะครับก็คือตัวโปรแกรมของมันนะครับ อาจจะมีโฆษณาขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาเราเลือกจะบันทึกนะครับ สมมติว่าเราอยากแค่บันทึกตรงนี้เราก็ปรับได้นะครับปรับตรงนี้ ก็ตรงนี้ขยายได้นะครับหรือจะเอาเต็มจอแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มบันทึกนะครับเดี๋ยวดูการตั้งค่าก่อนนะครับ Option เรามาตั้งค่ากันก่อนนะครับ Sound Capture Record นี่นะครับ Hotkey เรามาดูตรงนี้สำคัญมากนะครับ Record เราใช้ปุ่ม F2 นะครับในการกดบันทึกนะครับ ส่วนปุ่ม Pause นะครับใช้ Shift บวก F2 ครับ โอเคครับ Save ที่อยู่ในการเซฟนะครับ เอาไหนดีนะไดซีรู้สึกว่ามันจะน้อยนะครับเดี๋ยว ไดดีก็ได้ บันทึก เดี๋ยวไปต้องลองสร้างโฟลเดอร์ดูก่อนนะครับ น้อยเกิน ใช้เป็นว่า oCam โอเค นะครับ เอาใหม่ ได้ดี oCam โอเคนะครับ Hotkey โอเค Capture Record โอเคเลยนะครับ เราจะมาลองบันทึกดูนะครับ บันทึกอะไรดี เราจะกดปุ่ม F2 ครับ F2 นี่มันเริ่มบันทึกแล้วนะครับ ลองทำอะไรดูนี่ สมมติว่าบันทึกวิธีการใช้งานโปรแกรมอะไรสักอย่าง นี่ผมก็กดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้น นะครับ เมื่อเราบันทึกได้ช่วงเวลาที่ต้องการแล้วนะครับเรากด F2 เหมือนเดิม มันจะหยุดบันทึกนะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เดี๋ยวรอ แล้วก็ปิดไปนะครับ โอเค จากนั้นเรากดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อดู ไอ้โฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้นะครับป๊อปนี่เห็นไหมมาแล้ว นี่นะครับ ไปดูสิ ภาพมันจะ F2 นี่มันเริ่มบันทึกแล้วนะครับ ลองทำอะไรดูนี่ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ โปรแกรม ที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ เป็นโปรแกรม oCam นะครับ เวอร์ชั่น 294.0 นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แต่ถ้า เรารำคาญตัวโฆษณาเนี่ยครับ ก็จะมีแบบเสียตังค์อยู่ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของโค้ดนี่เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ เป็น MKV เป็นอะไรได้นะครับ ตัวไฟล์ที่บันทึกมานะครับ แล้วก็เสียงไมโครโฟนครับ เราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ